ค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ สวัสดีคุณแม่ที่เข้ามานะคะ จะมีใครเข้ามาใหม่นะคะ วันนี้พอดีเพิ่งว่าง เพิ่งเสร็จเรียนนะคะ ลูก สิบเอ็ด เดือนผงเข้าตานะคะ วิธีการก็คือต้องล้างค่ะ ล้างด้วยน้ำสะอาด หรือว่าจริงแล้วก็คือน้ำล้างตาก็ดีเลยนะคะ คือแม่จับ อย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่า สมมุติว่าผงมันเข้าตา เอ่อ ข้างนี้ ให้แม่นอนข้าง ข้างนี้ค่ะ อ่า แล้วก็ให้หยดน้ำไหล ติ๊กติ๊กติ๊กลงไป น้ำยาล้างตาค่ะ จับลูกนอนตะแคงนะคะ แต่จริงๆแล้วอยากจะให้ไปหาหมอมากกว่า บางทีถ้าทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สามสิบแปด วีคค่ะ ตุกระตุ้นแล้วยังไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ ได้ถึง สี่สิบสอง วีคนะคะ คุณแม่นั่งลองนั่งท่าผีเสื้อนะคะ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า ขัดสมาธิค่ะ แล้วเท้าฝ่าเท้าชนกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้านะคะ นี่ขานะคะ โน้มตัวไปข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการใช้แรงโน้มถ่วงของโลกกระตุ้นให้ลูกเคลื่อนต่ำลงไป เปิดถ่วงบริเวณปากมดลูกให้ปากมดลูกมันเปิดขยายนะคะ เดือน สิบสี่ วันไม่ยอมนอนกลางวันเลยค่ะ ผิดปกติไหม อ๋อ ถ้าไม่นอนทั้งวันนี่ผิดปกตินะคะ แต่วันนี้เราต้องดูก่อนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรา บางทีอ่ะ พอ พอเลยช่วงนอนรอบนึงมาแล้ว แล้วเขาก็เหนื่อยล้ามาทั้งวันเลยค่ะ บางทีเขาก็จะงอแงแล้วก็ไม่ยอมนอนทั้งวัน มีพี่กันเคยบอกว่าการนอนรอบแรกของวันน่ะสำคัญมาก อันนี้พี่กันดูจากของลูกตัวเองนะคะ ถ้าวันไหนเขานอนดีตั้งแต่รอบแรก วันนั้นเลี้ยงง่ายทั้งวัน แต่วันไหนรอบแรกเราพลาดแล้วนอนให้เขานอนไม่ดีนะคะ นอนหลับไม่สนิท แล้วก็เอ้ยนอนหลับไม่ได้นาน ไม่อิ่มอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะงอแงนอนยากทั้งวันนะคะ หรือว่าเป็นช่วงไม่สบาย หรือช่วงโกสเปิร์ตหรือเปล่า หนึ่งเดือนสิบสี่วันนะคะ อยากจะกินแต่นม ดูดแต่นมหรือเปล่าด้วยนะคะ ผ่าคลอดมาหนึ่งเดือนแล้วค่ะ น้ำนมไหลน้อยนะคะ หนึ่งถึงสอง ออนเองค่ะ ต่อวันนะคะ แม่ปั๊มนม วันละกี่ครั้ง วันละแปดครั้งไหมนะคะ ทำสม่ำเสมอทุกวันนะคะ กินอาหารบำรุงน้ำนมนะคะ ทำแบบนี้เต็มที่แล้วนะคะ หนึ่งเดือนแล้ว สองเดือนแล้วนะคะ อ๋อ อย่าลืมกลับไปดูด้วยนะ ที่แม่บอกว่าปั๊มนมเนี่ย เครื่องปั๊มนมแม่เนี่ย มันกระตุ้นให้น้ำนมไหลได้ดีไหม มันมีประสิทธิภาพหรือเปล่า ก็ต้องดูด้วยนะคะ อ่า ถ้าปั๊มแล้วเจ็บอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำ มันก็จะไม่มีประสิทธิภาพ มันจะกระตุ้นการไหลของน้ำนมไม่ดี กรวยปั๊มเหมาะสมไหมนะคะ หลัง หลังปั๊มเนี่ยน้ำนมก็อาจจะดูว่าหลังปั๊มเต้านมที่ขัดๆแล้วมันนิ่มหรือเปล่า เพราะบางทีเราปั๊มไม่เกลี้ยงเต้าด้วยนะคะ ก็ต้องบีบมือตาม ก็จะเพิ่มปริมาณน้ำนมได้นะคะ เอ่อ สิบห้า วันจับเรอยากเลยนะคะ คุณพ่อใช้ท่าไหนนะคะ ท่าที่พี่กัลแนะนำก็คือ เดี๋ยวอันนี้ออก ก็คือจับแบบนี้นะคะ มือประคองบริเวณกรามของลูกนะคะ โน้มตัวลงไปข้างหน้านะคะ ถ้านั่งก็คือนั่งบนเนี่ย นั่งบนตักแม่นะคะ โน้มตัวไปข้างหน้าแบบนี้ หลังตรงๆนะคะ อ่า นะคะ ท่าเนี้ยพี่ว่าได้ผลมากๆนะคะ มือตรงนี้เราสันมือเราอะค่ะ จะกดอยู่ประมาณลิ้นปี่ลูกนะคะ อ่า ติดโควิดให้ลูกดูดไปสองอาทิตย์กว่าน้ำนมไม่ค่อยไหลเป็นเพราะสาเหตุอะไร ก็เวลาที่เราติดโควิดนะคะ ถ้าปริมาณนมมันจะลดลงเนี่ยมันมีได้อยู่แล้ว เพราะว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงสมบูรณ์ เวลาเราป่วยค่ะ น้ำนมมันจะหด พอหายดีแม่ต้องรีบฟื้นร่างกายค่ะ ก็คือกลับมากินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ กินได้ก็รีบกินเลยค่ะ อ่า ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ก็มากู้ด้วยการปั๊มนมบ่อยๆ วันละแปดครั้ง หรือว่าเพิ่มรอบปั๊มเข้าไปนะคะ ทำ พี พี วันละ หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ คุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ ฝากติดตามความรู้ดีๆหน้าเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนะคะ วันนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ